สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ Off and Freeday วันนี้จะนี่นำเหนอเลยโซนิก น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของเขาใช่ปะ พี่บอย
Body ใช่ครับแต่โครงมันที่จริงเป็นตัวเก่า แปล
เป็นตัวแปลง
งทั้ง fairing กับแผงคอให้เป็นตัวใหม่
เรามาเจาะตรงชุดล้อเลย
ดีปีเก่า
นี่เจแปน
ปีก็ ปี95
ปีเก้าก็กี่ปีแล้วพี่
เดือน6ปี95
ก็หลายปีอยู่ <laughs> ส่วนไซส์ยาง เป็น 50/85 ถือว่า
ไซส์นี้ น่าจะหาไม่ได้แล้วอะครับ
ยางเล็กมากเลยอะ
ของควิก มันก้ำกึ่ง
ส่วนจานทั่วไปไหมพี่
จานทั่วไปครับ ปักข้างโลโก้ใหญ่
ปักข้างโลโก้ใหญ่
อันนี้ธรรมดา300กว่าบาท
ปั๊มปักข้างโลโก้ใหญ่300 บาท
แต่สายถักนี่สายแท้นะครับ ปั๊มบนแท้สายแท้
อันนี้ก็แกน
ครับ
ไดสีใช่ป่ะไดสี
มันมีขายสำเร็จนะครับ
โชคก็เป็น
โชคเดิมกึ่ง
ตัวนี้เป็น
ฐานดำแท้
ฐานดำแท้ 3,000 กว่าบาทนะพี่ 3,000 กลางๆ
ใช่ครับ
แผงคอบนนะครับ ก็จะเป็นโครเมียม
โซนิก ชุบโครเมียม
ตัวนี้คือสวิตช์สตาร์ทป่ะพี่
ใช่ครับ
แล้วก็
โด
เดกิโม แท้ป่ะพี่
ไม่แท้
ไม่แท้ราคาเท่าไหร่พี่เอ้แต่มันก็ลื่นนะ
300กว่าบาท
ส่วนฝั่งนี้
คาร์ดอิตาลี อันนี้ก็300กว่าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิด
300 กว่าบาท ข้างบนจะเป็นน็อต ไล่ไทเทนะครับเป็นไทเทน็อตเลดไดไทเท คันนี้ ได้ขยับโช้คไหมพี่ หรือว่าความสูงเดิมๆเขาเลย
เดิมๆเลยครับ
สูงเท่านี้เลยเนาะ
ครับ โหลดแค่นิ้วเดียวเอง
การแปลงหน้ากาก
ยกมาทั้งของตัวใหม่หมดเลยครับทั้งแผงคอเรือนไม้
อ๋อใหม่ก็ต้องยกหมดเลย
ใช่แค่ว่าโครงมันเป็นโครงโซนิกตัวเก่า
แล้วเราต้องไล่ระบบสายไฟใหม่ไหม
ไม่ต้อง
ก็คือต่อเข้าปลั๊กเดิม
ครับ
นี่ล้อหลัง นี่ดูดุมดูดุม แพงไหมพี่ดุมเนี้ย
โหผมทำมาหลายปีแล้วอะ
เฮ้ยแต่คันนี้
แต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะมาฮิตกัน <laughs> ผมทำมา4-5 ปีแล้วอะดมแบบเนี้ย
แต่คันนี้เป็นดำแล้ว เดิมๆเป็นดิสใช่ปะ
ใช่
เดิมๆเป็นดิส ก็ต้องยกพวกชุดเวฟร้อยป่ะ
ใส่ของเวฟร้อยทั้งยวงเลย
ก็คือดุมเขาด้วยก็คือ
ดุมฝ่าดำดุมสเตอร์
ส่วนอาร์มก็เป็นอาร์มของ
อาร์มเป็นอาร์มสั่งทำอะครับ คือมันจะมี ดามกันบิดอยู่ด้วยอะคือสมัยนี้ไม่มีแน่นอน
อ๋อ ตัวนี้
ครับ
นี่นะ
กันบิด
ราคาแพงไหมจำได้ไหมพี่
พันกว่าบาทอะครับ
1,000 กว่าบาทแต่ต้องสั่งใช่ไหมครับ
หลายปีแล้วอะ
ต้องสั่งใช่ปะ
ใช่ผมสั่งทำ เกียร์ก็เป็นเกียร์ตัดสั่งตัด
นี่ ก็คือมีคันนี้คันเดียวแน่นอน ลายนี้ อ๋อตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วย
ใช่สั่งตัดเลย
โช้คเป็นไวเดสนะครับ
ครับไว้ได้แพ้
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
2,000 2,200
2,200ก็คือไม่มีตับแผงแยกเนาะ
ครับ
เป็นแก๊สในตัวใช่แก๊สป่ะพี่เป็นแก๊สป่ะหรือว่าเป็นน้ำมัน
ครับ แก๊ส
แก๊ส
โหเอาอยู่แล้วแค่นี้ รถขี่ เล่น
เล่น เดี๋ยวมีทีเด็ดนะเนี่ย
ถังน้ำมันก็
อ๋อเป็นถังน้ำมันอลู
พรีเมียม ครับ
เปิดเบาะได้ไหมพี่
ได้
นี่ เฮ้ยก็ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่
และตัววัดน้ำมันใช้ได้ปะหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องยอมสละ แล้วก็กล่อง ใหญ่
พี่จูนเองหรือว่า
ถ้าเป็นตัวไม่ใช่หัวฉีดไม่ต้องจูนครับ ใส่ได้เลย
มันจะไปคุมพวกระบบไฟใช่ไหมครับ
ใช่ก็เพิ่มรอบเพิ่มไฟ
นี่ สาบานได้ว่าเดิม
เดิมจริงครับ
ถังใบเท่าไหร่พี่พอ จำได้ปะ
น่าจะประมาณ1,000อะครับ น่าจะนะครับโหคือมัน
ราคา
สักพักหนึ่งแล้วอะ
ส่วนชิ้นดำพี่เขาจะเป็นคาร์บอน
อันนี้ลายอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะ
ลาย Tomcat นี่
อ๋อ
ผมจำได้ เป็น Tomcat ทั้งคันเลย พวกชิ้นดำนะ พอจำราคาได้ไหมพี่ แต่มันนานแล้วอะพี่เขาคงจำไม่ได้
นานแล้ว
ต่อไปเครื่องยนต์โอ้โหทีเด็ดเลย
ก็หัว CB ครับ หัว CB ฝาข้างฝาคาร์ CB แต่เอวเดิมนะครับเอวโซนิก
ก็คือ ดูนิ้วผมดิ ประมาณ2นิ้วสัก2นิ้ว2นิ้วได้ปะ หม้อน้ำ
CB ครับ
และลูกอะไรพี่
ลูก74มิล
ลูก 74ส่วนชักก็ไม่ต้องบอกนะครับดูดิ โคตรยาวเลยอ่ะ เอ้ยอันนี้จะเป็นงานสร้างใช่ไหมพี่
ครับไดบอส
ชุดใด เพราะว่าไดเดิมมันก็คงไม่น่าไหว
โอ้ไดบอสยังจะแย่เลยครับไดบอสแท้ด้วยนะเนี่ย
ก็คือ ตัวเนี้ย
มันมีทำมาขายครับ
สำหรับโซนิกเลยใช่ไหมครับ
ก็ใช่โซนิก ใส่ไดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีขายครับไดบอสได อะไรอย่างเงี้ยมันมีขายขาสำเร็จ
ส่วนคอท่อเป็นของอะไรพี่หรือว่าเป็นงานสร้างทั่วไป
งานสร้าง งานสั่งทำ
คันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ น่าจะเป็นแนวแว้นเลยนะครับ เต็มตัว อันนี้ก็ยิงทรายทำสีเนาะ
ใช่ครับเป็นฝาเครื่อง CBR มันจะไม่มีรูคันสตาร์ทนะครับ เพราะผมไม่ใช้อยู่แล้ว
ค่ายกเครื่อง จำได้ไหมพี่สเต็ปเนี้ยชุดเนี้ยเท่าไหร่ คร่าวๆ
ไหลมื่น ไหลมื่นดีกว่าใช้คำว่าไหลมื่นดีกว่าเพราะว่าเกียร์ก็ ใ
เดี๋ยวเราไปดูเกียร์
ส่เกียร์แต่งด้วยอ่ะมันไหลมื่นนะครับ โอ้
นี่ดูฝั่งนี้
ไม่ค่อยได้กินข้าวหัวจะโตหน่อย
ใหญ่มากเลย มันพอดีเลยนะ
เธอคือชักมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับชนแล้วครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะ โหดๆหน่อย hardcore หน่อยนะครับ คลิปนี้ ก็คร่าวๆนะครับ โดยรวมแล้วก็ ทรงสวยเลย ทรงแว้นเลย นี่เป็นเบาะ
การอยุธยา
การ ไอ้แบรนด์นี้ผมไม่เคยได้ยินนะ
โอ้เด็กอยุธยาใส่เยอะนะครับ
ตอนนี้เขาก็ยังใช้อยู่ใช่ปะ
ใช่
ได้มาแพงไหมพี่
เอาไปหุ้ม
อ๋อ ก็คือโครงแท้
เอาไปหุ้มหนังเนี่ยค่าหุ้ม250
หนังด้วยใช่ปะ
นั่งหนังเนี่ยครับ250ค่าหุ้มเบาะเรา
เอาเรื่องอยู่ ไอ้ตัวโซนิกตัวเก่า อันนี้แปลงเป็นตัวใหม่หมดเลยนะพี่
ใช่ แปลงเป็นตัวใหม่
ชุดนี้ต้อง อะไรมันอ๋อรูกุญแจก็
ตรงหมดเลยครับมันแค่ช่วงหน้ากากเฉยๆช่วงไม้อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันแต่เรายกมาทั้งยวงมันก็เลยไม่ต้องแปลงอะไร
แต่ท่อสวยดี ท่อโหดดีอะ ขาตั้งข้างเป็นขาตั้งคู่เป็นงานชุบ คอมเมียม โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้วิวดีด้วยนะบรรยากาศดีด้วยนะดูดิ ร้านพี่เขาจะอยู่เป็นแบบ ธรรมชาติ ก็ฝากร้านพี่บอยด้วยนะครับก็เป็นช่างบอยกม8จะสั่งอะไร พวกอะไรรถแต่งอ่ะ ก็ลองทักพี่เขาดูนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ